เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ได้มีงานดีงานมงคล เชิญชวนให้ชาวพุทธร่วมฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสและตาตั้งพระฐานานุกรม นอกจากนี้ยังมีการร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โดยจัดขึ้น ณ วัดหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ที่เจ้าภาพก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นน้องอุ๋งอิ๋ง และพ่อเอกแม่หน่อยและแน่นอน เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ เมื่อรู้ว่ามีงานบุญงานมงคลแบบนี้ และยิ่งเจ้าภาพเป็นน้องอุ๋งอิ๋งด้วย ก็ต่างพากันมางานบุญกันอย่างมากมาย และได้มีการมอบมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋ง และขอลายเซ็นน้องด้วยค่ะ แฟนคลับบางท่านถึงขนาดบินตรงมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ พิธีกรรมภายในงานในช่วงเช้าก็จะมีการสรงน้ำพระ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี พิธีบายศรีสู่ขวัญ โดยพิธีบายศรีสู่ขวัญนั้น เป็นพิธีการมงคลที่นิยมปฏิบัติกันในแถบภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ตามความเชื่อที่ว่าคนเราเกิดมาพร้อมขวัญที่คอยดูแลรักษา ติดตามเจ้าของให้สุขกายสบายใจเป็นปกติ ซึ่งพิธีบายศรีสู่ขวัญนี้ ชาวไทยเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมที่จะช่วยส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็งนั่นเองค่ะ และช่วงค่ำก็จะมีการโชว์แสดง จากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทางอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยเป็นเจ้าภาพงานจ้างงานเองเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นทั้งเจ้าภาพงานบุญ เป็นทั้งนักร้องหมอลำที่ขึ้นโชว์แสดงเองเลยค่ะ ในช่วงงานโชว์จัดแสดงนั้น น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พูดบอกความในใจประมาณว่า ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ และพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับจากบ้านฮักทั้งหลาย ที่คอย support หนู จนหนูมีวันนี้ได้ ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อย พ่อแม่ของหนู และที่สำคัญ หนูขอบคุณพ่อโจที่ทำให้หนูมีวันนี้ได้ หนูสู้มาตลอด ลำบากแค่ไหนก็ไม่หวั่น อดมื้อกินมื้อก็เคยมาแล้ว ขอบคุณค่ะ งานบุญนี้อลังการมากๆค่ะ เอฟ ซี ต่างพากันมาทำบุญกันอย่างมากมาย และทำให้ยอดผ้าป่าที่รวมเงินทำบุญของทั้งครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งทั้งประเทศ ได้เงินไปถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท โดยเมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็จะเหลือเงิน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท โดยทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งได้มอบให้กับวัดทั้งหมดเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องเป็นคนที่สู้ชีวิตมากค่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้ และตอนนี้น้องก็ประสบความสำเร็จ แบบทำเอาแฟนคลับรู้สึกทึ่ง และรู้สึกดีใจในเวลาเดียวกัน เพราะน้องเป็นทั้งศิลปินเบอร์ต้นๆในวงการนักร้องหมอลำ ที่อายุน้อย เป็นตัวท็อปของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นนักร้องหมอลำที่มีฐานแฟนคลับเยอะมาก ไปแสดงโชว์ที่ไหน คนมาแห่ดูการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นจำนวนมากตลอดเลยค่ะ รู้สึกดีใจกับทุกความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ